ตอนนี้เนี่ย ต้องบอกว่าใครๆก็เชื่อว่าเพื่อไทยชนะที่หนึ่ง
ใช่ครับ
นะ
ไม่มีใครเถียงแล้วนะฮะ
ฮะแต่จะแลนสไลด์ได้หรือไม่เนี่ยเพื่อไทยก็คิดว่าแลนสไลด์
ครับ
แต่มาดูเกมที่จะตัดขาเพื่อไทย
อืม ครับ
ที่จะไม่แลนสไลด์เพราะ
ใช่ครับ
พี่กอฟการที่เพื่อไทยถ้าสมมุติเพื่อไทยไม่แลนสไลด์หรือต่ำกว่า200เนี่ย
ครับ
โอกาสตั้งรัฐบาลก็อาจจะน้อยลง
ใช่ครับและโอกาสของอีกขั้วหนึ่งหรือพรรคอีกฟากหนึ่งก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะ
ใช่ เมื่อคือเขาเป็นล็อกพรรคอื่นหรือว่าทำให้ตัวเองถ้าตัดขาเพื่อไทยได้ตัวเองก็จะได้เยอะขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ก็อันนี้จะเพื่อไทยเองก็ คือพออย่าไปลำพองนะว่าตัวเองเนี่ยคิดว่าเอ้ยเดินหน้าแล้วจะไปแลนสไลด์แน่นอนแน่นอนโม้อย่างเดียวไม่ได้ต้องระวังหลังด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับต้องบอกไปดูโรดแมปของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารนะครับที่จะบอกว่าจะนำทัพเพื่อไทยไปแลนสไลด์ได้อย่างไร
ครับ
แคมเปญ แลนสไลด์ต้อง 250 บวก
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับตอนนี้เขาก็เดินธงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เพื่อจะเสนอชื่อนายกนะฮะ และก็ต้องได้ก่อนนะ
ครับ
แล้วเสนอชื่อนายกเขาได้เสนอชื่อนายกอยู่แล้วเพราะยังไงก็เกิน25ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับเกินอยู่แล้วฮะ
เพื่อไทยไม่มีทางต่ำกว่า25เสียง
แน่นอนครับ
นะเขาได้เสนอชื่อนายกแต่จะจัดตั้งรัฐบาลได้ไหม
นี่แหละฮะตรงนี้แหละเป็นปัญหาที่ถ้าเผื่อเขาแลนด์สไลด์หรือ250บวกเนี่ยโอกาสก็จะมากขึ้น
ครับ ต
นะครับความชอบธรรมสูง
ั้งเลยอันนั้น โอ้โหไม่มีใครกล้าแย่งแล้ว
ครับ อืม
แต่ที่ผมเคยวิเคราะห์มาตลอดพี่ก๊อฟแค่เขาข้ามเส้น200เนี่ย
ครับ
ก็ใครไปแย่งตั้งรัฐบาล
คือทุกพรรคก็จะวิ่งเข้าหาใช่ไหมครับ
ถูก แล้วก็เขาต้องเสนอชื่อคนแหละคราวนี้นะฮะแล้วก็ตอนนี้สิ่งที่ จะมีรถแมพต่อไปเนี่ยหาช่องทางเนี่ยโทษกรรม
ครับ
นะไอ้คดีนักโทษคดี 112 ซึ่งเป็นคนต่อสู้ในเรื่องนี้นะฮะเข้ามาได้หรือเปล่า
ครับ อืม ครับ อืม
และก็ที่สำคัญคือเรื่องพาทักษิณกลับบ้าน
ครับ
นะพาทักษิณกลับบ้านกลับมาร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งเพราะสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณทักษิณพูดเองนะ
ใช่ครับ
พูดเองแล้วก็ทำให้มีคนหนึ่งตีฟองด้วย
ครับ
นะฮะก็คือคุณจตุพรพรหมพันธ์นะ
คุณจตุพรใช่ครับ
ลูกน้องเก่า
ครับ
ตอนนี้ล้มนายเก่า
อ่า ออกมาพูดรายวันไม่แพ้คุณชูวิทย์นะฮะ
ครับ ตอนนี้ก็จตุพรกับชูวิทย์ชูวิทย์ในตู้ห่าว
ครับ
จตุพรต้องทักษิณ
ครับ
นะกลายเป็นว่าต้อง คู่นี้ไม่รู้ใครมันกว่ากัน
ครับ
นะครับเอาไปดูนะตอนนี้ เราก็วิเคราะห์ดูนะครับว่ามีแผนเจาะยางเพื่อไทยเพื่อจะขวางแลนสไลด์ยังไง
ครับ
นะแลนสไลด์อาจจะไม่เป็นผลถ้าตอนนี้เนี่ยเกมในการเขย่าเสื้อแดงให้แตก
อืม
ตอนนี้มีเยอะนะ
ใช่ครับมีหลายๆจังหวัด
ครับ
นะฮะที่คนเสื้อแดงไม่ค่อยพอใจนะครับว่าที่ผู้สมัครที่พรรคเพื่อไทยวางไว้เนี่ยอาจจะไม่ตรงใจเขา
เดี๋ยว และคนนำในการเขย่าเสื้อแดงกลายเป็นคุณจตุพรแต่คนที่ดึงอดีตสสเพื่อไทยเนี่ยนะฮะไป
อ๋อคุณจตุพรครับ
<laughs> รวมไทยไทยสร้างไทยนี่คือคุณหญิงส
ครับ ใช่ครับ
ุดารัตน์นะครับถ้าเขย่าเอาสสเอาคะแนนนิยมลดลงเอาสสพื้นที่ออก
ครับ อืม
เพื่อไทยก็โอกาสแลนด์สไลด์ลำบากนะฮะ
ใช่ครับ
ก็ไปดูนะสองตัวละครถ้าเป้าเนี่ยนะที่เกมฝั่งขั้วอนุรักษ์นิยมต้องการคือไม่ให้เพื่อไทยเกิน 180เพราะถ้าเพื่อไทยไม่เกิน180เนี่ยโอกาสที่จะตั้งรัฐบาลก็ลิบหลี่ขึ้น
อืม ริบหรี่ใช่ครับ
ลิบหลี่ขึ้นแล้วก็ทำให้เป็นโอกาสของขั้วอนุรักษ์นิยม
ครับ
โดยเฉพาะนายกประยุทธ์เนี่ย
อืม
ที่จะตั้งรัฐบาล
ครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่ามี2ตัวละครนะครับที่จะไปตัดเกมเพื่อไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือไม่
ครับ
นะครับสองตัวละครนั้นนะครับก็ที่ออกมา สัปดาห์ที่แล้วที่พี่ก๊อฟบอกคือตู่จตุพรพรหมพันธ์
ครับ แล้วก็คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยครับ
ครับ อันนี้เป็นสองตัวละครที่ ตัดเกมเพื่อไทยแน่ๆ
ครับ ก็เป็นคนใกล้ชิดของคุณทักษิณทั้งคู่
ใช่เป็นคนที่
นะครับ
คนเคยอยู่ชายคาเดียวกัน
อ่าครับ
นะ ตั้งแต่ไทยรักไทย
ครับ
นะครับแล้วก็
จริงๆคุณหญิงสุดารัตน์นี่ตั้งแต่พรรคพลังธรรมเลยนะฮะอืมใช่ครับ
ใช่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  แล้วก็ต้องบอกว่าตอนเป็นเพื่อไทยคุณจตุพรก็อยู่ใช่ไหม
อยู่ครับอยู่
อยู่นะฮะก็ต้องบอกทีนี้จตุพรออกมาทุบหรือชนกับคุณทักษิณแบบ
ครับ ครับ
หนักเลยนะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่ตอนเปิดสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
ด้วยอะไรนะครับ
ก็คือใช้คำแรงมากนะฮะมีบางช่วงก็ใช้คำว่าสับปรับก็คือหมายความว่าหลอกคนเสื้อแดงมาโดยตลอด
ฮะ ครับ
โดยไปยกเคสเก่าๆมาด้วยนะครับเช่นจะไปพูดเมื่อปี52ฮะ
ครับ
บอกว่าเสียงปืนนัดแรกดังเนี่ย คุณทักษิณจะกลับมาถือธงดำเอง
จะกลับมา แล้วก็บอกว่าเห็นดัง
นะฮะ
200,000 กว่านัดแล้วยังไม่กลับมาสักที
<laughs> ยังไม่กลับสักทีนะฮะแล้วก็พอปี54น้องสาวชนะเลือกตั้งก็มาบอกว่าคนเสื้อแดงเนี่ยมาส่งถึงฝั่งแล้วเดี๋ยวเขาจะขึ้นภูเขาต่อไปเอง
ครับ
นะฮะ
แล้วคุณจตุพรผิดหวังแรงตอนน้องสาวชนะเลือกตั้ง
ครับ
ไม่ได้เป็นรัฐมนตรี
ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีใช่ครับ
แล้วไปเลือกคุณเต้นณัฐวุฒิแทน
ครับอืม
เพราะว่าตอนนั้นก็บอกว่าตัวแทนของคนเสื้อแดงหรือนปช.ควรจะได้รัฐมนตรีใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ มีข่าวว่า ทาง ดูไบ
ครับ
คนแดนไกลบอกว่าจตุพรแรงไป
อืม
นะพูดจาแรงรุนแรงแล้วก็นั่นก็เลยต้องเอาคุณณัฐวุฒิ
ครับ ครับ
นะเข้ามาแทนในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ใช่ไหม
ครับ
ครับ
แต่ว่าเคสที่ทำให้คุณจตุพรเนี่ยโกรธหนักก็คือบอกว่าเมื่อเร็วๆนี้ช่วงปีใหม่เนี่ยมีการไปคุยกันที่ฮ่องกงแล้วก็คุณทักษิณเนี่ยไปกล่าวหาคุณจตุพรว่ามาเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยมารับเงินรับทองมา
อ๋อเหรอแล้วจริงไหม
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
คุณจตุพรตอบว่าไง
<laughs> คุณจตุพรบอกไม่จริง มาทุกอย่างเคลื่อนไหวเนี่ยไม่เคยมีผลประโยชน์
ครับ
นะฮะ
แต่เคลื่อนไหวครั้งนี้เข้าทางใครไม่รู้
นี่แหละ
นะก็ต้องดูนะเส้นทางคือบางเรื่องเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามันปิดกันไม่ค่อยมิดนะ
<laughs> ครับ อืมครับ
ว่าอะไรเป็นยังไงไปดูเส้นทางของคุณจตุพรคุณตู่เนี่ยตู่เล็กนะ
ครับตู่เล็กตู่เล็ก
ฮะตู่ใหญ่ยังเป็นนายกอยู่ไม่รู้ตู่ทำเพื่อตู่หรืออะไรหรือเปล่านะแต่ว่าอาจจะไม่ทำเพื่อตู่ใหญ่แต่เข้าทางตู่ใหญ่ไหม
ครับ ครับ อืม เข้าทางแน่นอนครับอันนี้
ไปดูเส้นทางก่อนครับเป็นยังไงครับ
ฮะ ครับ ก็คือว่าสิ่งที่เขาออกมาพูดเนี่ยมันมีอยู่2เรื่องหลักๆก็คือเรื่องว่าคุณทักษิณเนี่ยหลอกลวงคนเสื้อแดงอย่างที่เราเล่าให้ฟังแล้วนะครับเป้าหมายก็คือให้เพื่อไทยเนี่ยเสียคะแนนจากคนเสื้อแดง
ครับ ครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คืออ้างว่ามีดีลลับระหว่างคุณทักษิณกับบิ๊กป้อมหรือพลังประชารัฐเนี่ย
ครับ
เพื่อให้เสียคะแนนจากคนที่ไม่เอา3ปอนะครับเพราะเหมือนกับว่าจะกลับเพื่อไทยเนี่ยจะไปจับมือ3ปอแล้วนะครับ
ครับซึ่งอันนี้ก็ไม่
นี่ละแล้วก็เกิดคำถามเนี่ยรับงานใครมาหรือเปล่า
ครับ
ครับ
ไปดูตอนปี62เนี่ยคุณจตุพรทำไงนะ
คุณจตุพรเนี่ยเขาบอกว่าเขาโดนตัวเขาเองก็โดนหลอกด้วยนะครับตอนนั้นเนี่ยก่อนเลือกตั้งเนี่ยก็คุณทักษิณก็หลอกให้ไปทำพรรคเพื่อชาติแต่จริงๆ
ไปทำพรรคเพื่อชาติ ก็แตกแบงค์พัน
ใช่ฮะแต่จริงๆคุณทักษิณเนี่ยเป็นหนุนพรรคไทยรักษาชาติ
ไทยรักษาชาติตอนนั้นยุทธการแตกแบงค์พันไง
แล้วก็มาทิ้งเขา ครับ
นะครับตอนนั้นให้คุณเต้นไปไทยรักษาชาติ
ใช่ครับ
คุณตู่ไปเพื่อชาติ
ครับแต่ว่าคุณตู่เนี่ยก็บอกว่าไม่ได้รับการสนับสนุนเป็นพรรคยาจกพรรคคนจน
นะครับ
ตอนนั้นนะฮะ
อ๋อต้องเดินเอง
ใช่ครับ
จริงเปล่า
<laughs> ครับพอปี <laughs> 63คุณตู่จตุพรเนี่ยก็ไปช่วยคุณบุญเลิศบูรณุปกรณ์หาเสียงนายกอบจเชียงใหม่
จริงเปล่า ครับ ตอนนั้นชนกับเพื่อไทย
ใช่ครับแล้วคุณทักษิณเนี่ยไปหนุนสวก้องนะฮะ
นะแล้วสุดท้าย สุดท้ายก็สวกองชนะนะครับ
ก็แพ้ครับครับสวก้องชนะใช่ครับ
เอ๊ะเดี๋ยวตอนไทยเพื่อชาติเนี่ยคุณทักษิณส่งนายทุนคนหนึ่งไปเป็นหัวหน้าพรรคไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
คุณสงครามใช่ไหม
ใช่ครับคุณสงครามกิจเลิศไพโรจน์
อิมพีเรียน สำโรง
สามโรงครับ
ครับ
แล้วก็พอปี65เนี่ยคุณจตุพรก็มาจับมือกับคนเสื้อเหลืองคือคุณนิติพรล้ำเหลือทนายนกเขาเนี่ยนะครับไปตั้งคณะหลอมรวมประชาชน
ครับ
นะครับแล้วก็วันนี้ก็เลยมาประกาศว่าสะบั้นความสัมพันธ์กับคุณทักษิณแล้ว
ก็
นี่นะเส้นทางครับ
อันนี้เส้นทางนะที่การเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับ
ครับ
ทีนี้ พอคุณจตุพรออกมาเคลื่อนไหวก็มาเป็นระลอกเลยนะ
ใช่ครับ
ปรากฏว่าแดงนครพนมนะในการส่งผู้สมัครเขต4 นครพนม
เขต 4ครับ
นะครับ
แทนคุณชวลิตวิชยสุทธิ์นะฮะก็ไม่พอใจเพราะไปส่งอดีตคนของภูมิใจไทยนะฮะก็เลยเป็นเหตุที่ออกมาขึ้นมาเคลื่อนไหวที่ประจวบคีรีขันธ์
ครับ ครับ
นะครับแกนนำเสื้อแดงนะฮะพันศักดิ์เพชรพิทักษ์ชนนะฮะประธานคนเสื้อแดงภาค7เสนอตัวลงเลือกตั้งแต่พรรคเพื่อไทยไม่เลือก
ไม่เลือก
นะครับก็เลยไปอยู่พรรคไทยสร้างไทย คุณหญิงสุดารัตน์และก็สารวัตรต้นคุณชวนประจวบเหมาะไปรับเองเลยฮะที่ประจวบแล้วก็เคลื่อนไหวต่อเนื่องที่ราชบุรีเมื่อวันที่24 มกราคมครับ
ครับ ครับก็คือตอนนี้คือเอากระแสเสื้อแดง
ครับ
เอากระแสเสื้อแดงตัดขาเพื่อไทยด้วย
ใช่ครับ
นะที่บอกว่าเคยคือเสื้อแดงเนี่ยเป็นที่รู้กันใช่ไหมพี่ก๊อฟว่ายังไงก็ตามเขาสนับสนุนเพื่อไทย
ครับ
นะครับตอนนี้ก็เลยจะต้องเอาแยกเสื้อแดงออกมาเพื่อลดคะแนนนิยมเพื่อไทย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ